สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ไม่จำกัดระยะเวลานะคะ คลิปนี้ก็คือชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานตัวคุณ5ใบ แล้วก็พลังงานคนของคุณ5ใบนะคะ เหมือนข้อความเนี้ย เป็นสิ่งที่คุณสมควรได้ทราบได้ฟังนะคะ ก็เลยกดเข้ามาชมคลิปนี้ เอาละค่ะเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ ราศีกันย์ลัคนากันย์ พลังงานของพวกคุณช่วงนี้ที่คุณมาชมคลิปนี้ ชีวิตของคุณนะคะ ไพ่จะบอกอะไร วันนี้เราใช้ไพ่วิชชี่นะคะ ช่องเราส่วนใหญ่จะเน้นความรักความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ มาค่ะ พลังงานของคุณ5ใบ โอ้9ถ้วย พลังงานดีนะคะ มีความสุขล้นลื่นลงลื่นเริงบันเทิงใจ นะ9ถ้วย9เหรียญ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองนะ Six of Cups 6ถ้วยนะ Four of Wands ตอนนี้นะชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ เปย์ตัวเองหนักมากนะคะบางคนนะคะ ดูเด็กลงบางคนก็คือ รีโนเวทบ้านทำสีผมนะแล้วก็ไปสังสรรค์นะคะได้รับเชิญ แล้วก็กำลังได้รับข่าวดี จิตวิญญาณรู้สึกมีความสุขอิสระนะคะอยากทำอะไรในสิ่งที่ตัวเอง อยากจะทำบางคนก็คือเราจะย้อนกลับไปในสถานที่เก่าในสถานที่เดิมบ้านที่เราเคยเกิดนะคะได้ด้วยเช่นกัน มีพลังงานของความมั่นคงทางอารมณ์ อยู่ได้โดยที่รู้สึกเหมือนว่ามีแฟนก็ได้มีคนคุยก็ได้หรือไม่มีคนคุยก็ได้ คุณจะได้ติดต่อกับเพื่อนเก่าสถานที่เก่าที่ทำงานเก่าหรือเราออกไปเจอเพื่อนเก่านะคะมีการสังสรรค์ปาร์ตี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือเราย้อนนะเราย้อนกลับไป เขาเรียกว่าเราย้อนกลับไปในสถานที่เก่าในสถานที่เดิมได้นะคะบางคน สามารถลดน้ำหนักนะคะดูแลรูปร่างตัวเองนะคะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขมีความอิสระขึ้นแล้วก็เราก็สามารถย้อนไปกลับไปสามารถใส่เสื้อผ้าตัวเดิมๆไซส์เดิมๆอะไรสิ่งนี้หมอมองเห็นถึงสถานการณ์นี้นะคะ ทีนี้บางคนนะคะ มีสองสิ่งสองอย่างที่จะต้องเลือกเช่น คนเก่าๆในอดีตเนี่ยนะคะกลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุยหรือคนที่อายุน้อยนะ แต่ตัวเราเนี่ยก็บอกตัวเองว่าเราอะนะคะผ่านอะไรมาเยอะและอยู่ในจุดช่วงวัยที่เรารู้สึกตกผลึกกับความรู้สึกของตัวเอง ไม่อยากจะต้อง การมีความรักที่แบบว่าเวลาที่เรามีความรักเราก็รู้สึก มีความสุขอบอุ่นสดชื่นอะไรสิ่งนี้นะคะ แต่ทีนี้เวลาที่คนคนนี้ ไม่ได้อยู่ในชีวิตเราหรือแม้แต่กระทั่งไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยเนี่ยเราไม่อยากจมอยู่ในความเหงาความเศร้าหรือต้องรอคอยหรืออนาคตเนี่ยนะมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนคือความเศร้าความเหงาหรือความเสียใจ เราต้องการคงความเป็นตัวตนของตนเองจิตวิญญาณที่มั่นคง โดยที่เราอะไม่ได้อยากฝากความหวังของเราในอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ไม่ได้อยากฝากความรักของเราเนี่ยนะไว้ในกำมือของคนอื่นหรือผู้อื่นที่จะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะคุณกำลังเป็นสิ่งนี้อยู่นะคะราศีกันลัคนากัน บางคนนะคะรู้สึกเหมือนมีความอบอุ่นในหัวใจหรือย้อนนะคะเราต้องพูดว่าเราย้อนกลับไปแก้ไข ความขัดแย้งในอดีตหรือความไม่เข้าใจหรือตัวตนที่เป็นเด็กน้อยของคุณนะคะในวัยเด็กก็คือเราสามารถกลับไปเติมเต็มความสุขเพราะปัจจุบันนี้เรามีทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะมีเงินที่จะซื้อนะคะ ทรัพยากรอะไรก็ได้ที่จะทำให้เรามีความสุขเราเป็นคนเก่งดูแลตัวเองได้มีความสามารถมีศักยภาพและแต่ในวัยเด็กเราอาจจะมีความ ไม่เข้าใจมีความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นครอบครัวความอบอุ่นหรือแม้แต่กระทั่งความรักความสัมพันธ์ความบาดหมางความทะเลาะเบาะแว้งที่มันบาดหมางในจิตใจทีนี้สิ่งนี้พอเรากลับไปโอบกอดเด็กน้อยในตัวเราเราจะรู้สึกว่าเราอะไม่ต้องการนะคะไม่ต้องการ ไม่ได้ฝากอารมณ์ไว้กับนะคะครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเราหรือในวัยเด็กของเราเราเข้าใจแล้วนะคะเราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้เจ็บปวดเสียใจแล้วไม่ได้เหงา ราศีกันลัคนากันตอนนี้หมอมองเห็นถึงสถานการณ์ของการหลุดพ้นนะคะจะบอกว่าตื่นรู้ก็ได้ที่เราเข้าใจว่า ทำไมเราถึงเวลามีแฟนเราถึงกลัวเราวิตกจริตเรากังวลหรือ แฟนเราไม่ส่งข้อความหรือแฟนเราไม่ตอบกลับมาทำไมเรารู้สึกว่าไม่ได้รับความสนใจไม่ได้รับความสำคัญสิ่งนี้เราเข้าใจหรือเราตกผลึกแล้วนะคะคุณทำงานกับตัวเองหนักมากนะราศีกันลัคนากันหมอมองเห็นถึงสถานการณ์นี้นะคะ สิ่งเก่าสิ่งเดิมได้หลุดออกแล้วนะคะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์นี้บางคนก็คือคุณอาจจะกลับไปพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารกับคนในครอบครัวอาจเป็นไปได้ด้วยเช่นกันคือเราย้อนกลับไปพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจหรือความขัดแย้งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดู คนของคุณความรักนะคะ คนของคุณ5ใบนะเดี๋ยวมาดูซิพลังงานของเขาจะอยู่ประมาณไหน หมอมองเห็นถึงเด็กคนหนึ่งนะคะ คำว่าเด็กเนี่ยก็คือเด็กน้อยในตัวคนของคุณนะคะเช่น คนนี้มีความกลัวแสดงว่าในตอนเด็กเขาอะนะคะน่าจะไม่ได้เป็นคนที่กล้าหาญ มีความกลัวหรือมีความกังวลนะคะ เช่นผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นลูกคนเดียว แล้วก็มีพี่น้องผู้หญิงเยอะความคาดหวังนะของลูกชายแน่นอนนะสังคมไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยก็ยังยึดถือลูกผู้ชายเป็นหลักใหญ่นะคะโครงสร้างของสังคมให้บทบาทผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมคะ ทีนี้คนนี้มีความกลัวนะคะว่าหนึ่งถ้าเกิดตัวเขาเป็นผู้ชายและเขาเก่งไม่พอหรือกล้าหาญไม่พอหรือทำอะไรก็แล้วแต่แล้วเขามีความกลัวหรือมีความกังวลนะคะกลัวว่าจะทำไม่ดีกลัวว่าจะ ไม่เป็นที่นะคะ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะตามสิ่งที่ พ่อแม่คาดหวังนะคะพี่สาวหรือจะต้องดูแลพี่สาวน้องสาวอะไรสิ่งนี้นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้คือเด็กคนหนึ่งนะที่กำลังจะฝึก ขี่ลาตัวนี้นะคะก็จะมีพี่เลี้ยง2คนและคนคนนี้ยังไม่กล้าขึ้นก็คือกลัวนะคะ คนนี้เวลาที่มีความรักความสัมพันธ์นะก็คือคนของคุณนะให้ฟังพลังงานให้เข้าใจนะคะว่า เวลาเขาจะเริ่มมีความรักนะเขามักจะรู้สึกเหมือนวิตกจริตหรือจะบอกว่าแพนิคนั่นเองเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอะนะคะเป็นที่ต้องการไหมนะคะถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีเขาก็จะกำลังรู้สึกลังเล The Lover ขึ้นมานะคะ คือเขากำลังสงสัยว่า นะคนนี้ เช่นตัวคุณเนี่ยดีสำหรับเขาแล้วใช่ไหมถูกใจถูกสเปคแล้วหรือว่ายังจะมีคนที่ดีมากกว่านี้หรือว่าตัวเขาเนี่ยสามารถมีความรักหรือเป็นคนที่ได้รับความสำคัญได้ไหมหรือตัวเขาเองอ่ะ จะสามารถดูแลได้ไหมนะจนในท้ายที่สุดความสัมพันธ์เนี่ยจะประสบความสำเร็จมันมีความกลัวและก็ความกังวลแน่นอนแหละนะคะแล้วก็ตัวเลือกทางเลือกเช่นตัวเขาอาจจะดีไม่พอหรือตัวเขาแน่นอนคนนี้ใช่หรือเปล่านะคะมีความกังวล ทีนี้ในพลังงานบางคนมันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยไม่กล้าที่จะ action นะคะพลังงานอันนี้คือคนที่อดทนแล้วก็กลัวนะคะไพ่แม่มดที่นั่งอยู่บนหินแล้วก็เหมือนให้อาหารงูพิษเนี่ยนะคะงูพิษกระฉกหรือเปล่านะคะความรักเนี้ยจะทำร้ายเขาไหมนะคะจะทำให้เขารู้สึกว่านะไม่เป็นที่ต้องการไหมหรือความรักครั้งนี้มันดีจริงๆเหรอหรือมีคนข้างหน้าที่ดีกว่านี้ไหมนะคะเขาก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจทำอะไรจากความกลัวใน energy ในเด็กน้อยในตัวตนของเขานะคะเช่นกลัวความรักนะคะแล้วก็ อยากเป็นอิสระนะคะคือคนที่กลัวก็คือกลัวไม่ประสบความสำเร็จทางความสัมพันธ์กลัวคุณไม่ชอบก็ได้หรือว่าถ้ามีคนอื่นที่ดีมากกว่านี้ถ้าเรารีบหรือถ้าเขารีบถูกไหมคะคนนี้ก็เลยรักอิสระแล้วก็ไม่ค่อยจะทำงานในความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะกดข่มความกลัวนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเด็กน้อยที่กลัว นะข่มความกลัวไว้ไม่กล้าแสดงออกในตอนเด็กเขาต้องห้ามกลัวเพราะเป็นผู้ชายต้องกล้าหาญต้องเข้มแข็งนะคะและก็ต้องปกป้องนะพลังงานนี้มันเป็นการเหมือนบีบอัดชาวราศีกันลัคนากันส่วนใหญ่คุณจะไปเจอคนสถานการณ์แบบนี้นะคะ เขาก็เลยรักที่จะเป็นโสดอิสระนะคะเลข0นะคะ The Fool คือคนที่โสดและอิสระ ไม่อยากได้ความกดดันมาที่ตัวเองและก็ไม่อยากได้รับการกดดันว่าการคาดหวังจากตัวคุณนะคะว่าโอเคถ้าเป็นแฟน เขาจะต้องทำสิ่งนี้1 2 3 4 5นะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหลายอย่าง นะเราก็รู้อยู่แล้วแหละนะทำให้คนนี้นะคะสองไม้เท้ามีความลังเลใจนะคะบางคนอาจจะหมายถึงการที่อยู่ไกลนะไม่ได้เจอหน้ากันบ่อยบางคนนะอาจจะเป็นต่างภาษา วัฒนธรรมและก็ความต้องการเนี่ยยังไม่ตรงกันเช่นโอเคเขาอยากมีคุณเขาอยากเจอคุณบางเวลาบางขณะหรือคุยถูกไหมคะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังไม่คุณยังไม่สามารถไปควบคุม นะควบคุมอะไรบางอย่างในความกลัวของเขาได้หรือสร้างความคาดหวัง ให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณนะเขาเป็นแบบนี้นะ แสดงว่าราศีกันลัคนากันคุณอะไปเจอใครบางคนที่ยังไม่สนใจคอมมิชเมนต์นะ สถานการณ์ที่คุณมาฟังคลิปนี้นะพลังงานไพ่ก็คือการอาจจะไปมาหาสู่หรือพูดคุยหรือเขาจะคุยก็ได้หรือไม่คุยก็ได้นะคะความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องเป็นความเข้าใจอย่างเช่นถ้าเราต้องการจะแต่งงานหรือวัยอายุเราเป็นผู้หญิงขณะนี้เราคนรู้จักคนนี้มาสักพักสักระยะและเราก็คาดหวังว่าเขาน่าจะขอเราแต่งงานสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ที่คุณมาฟังคลิปนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะก็คือความต้องการยังไม่ตรงกัน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยหยุดชะลอหรือชะงัก อันนี้อิทธิพลที่แฝงเร้นนะคะในพลังงานของคุณเห็นไหมคะ ความต้องการไม่ตรงกันไม่ว่าคุณจะพูดหรือไม่พูดก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นะคะตัวคุณนะคะต้องการความสัมพันธ์นะคะในตำแหน่งปัจจุบันนะคะ Four of Wands คือการแต่งงานถูกไหมคะความสัมพันธ์ที่มั่นคงและทำให้ตัวคุณนะคะเขาอะต้องทำให้ตัวคุณรู้สึกอบอุ่นมั่นคงปลอดภัยว่าถ้าคบนานไปแล้วมันจะ success นะก็คือในท้ายที่สุดเราจะได้แต่งงาน แต่คนคนนี้เลข0นะคะ The Fool นะคะเขาต้องปลดปล่อยความกลัวออกไปก่อนนะคะจะต้องพูดและคุยให้ตรงกันวันนี้ที่คุณได้มาชมคลิปนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ถาม กับใครบางคนที่คุยกับคุณหรือรอคอยแล้วย้อนกลับมาคุยคุณต้องถามเลยว่าความสัมพันธ์นี้ในสุดท้ายที่สุดกับ คุยกับคุณเนี่ยมันจะถึงวันแต่งงานหรือว่าเราอะแค่คุยหรือเจอกันบ้างไม่เจอบ้างหรือคุยบ้างไม่คุยบ้างเนี่ยนะคะความสัมพันธ์ข้างหน้าเขายังไม่ได้กำหนดหรือยังไม่ได้มีทิศทางหรือแนวทางนะการวาดแผนนะคะจำลองในหัวเนี่ยเหมือนภาพจินตนาการในหัวว่า อนาคตเนี่ยมีคุณอยู่ในนั้นไหมเอาง่ายๆเช่นวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะวันคริสต์มาสนี้วันปีใหม่นี้วันสงกรานต์วันออกพรรษานี้มันมีคุณอยู่ในแผนไหมที่จะมาเจอหน้ากันที่จะโทรหากันวันหยุดมันมีด้วยกันหรือเปล่าอะไรสิ่งนี้นะคะก็พิจารณาจากสถานการณ์นี้นะคะเอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะชาวราศีกันลัคนากันไม่กำหนดระยะเวลานะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังเป็นสิ่งใดตัวคุณกำลังเป็นสิ่งไหนอยู่คนที่คุณไปคบไปเจอหรืออาจจะอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของคุณกำลังเป็นพลังงานสิ่งนี้อยู่นะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆการอ่านไพ่ของหมอแจนเนี่ย จะใช้หลักเหตุผลสังคมหรือวัฒนธรรมหรือแม้แต่กระทั่งหลักจิตวิทยาความเป็นจริงของมนุษย์กับมนุษย์ที่ปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เหมือนช่องอื่นๆถ้าใครเข้ามาชมครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีบางสถานการณ์ที่มันเราสะท้อนถึงใจเราหรือคนของเราและเราก็รู้สึกสิ่งนี้คอมเมนต์พูดคุยหรือบอกหมอแจนได้ในใต้คอมเมนต์นะคะ ส่วนใครที่อยากปรึกษานะคะเวลาที่เรามีปัญหาทางความรักความสัมพันธ์ก็คือความอึดอัดใจใช่ไหมคะและเราอยากได้คำตอบหมอแนะนำให้ดูดวงแบบพูดคุยเวลาเราคุยกับใครสักคนหนึ่งถูกไหมคะและเขาไม่เอาเราไปนินทาหรือไม่เอาเราไปนะใช้นะความลับของตัวเราเองเนี่ยนะคะเป็นกฎทำให้เขาเนี่ยนะคะมาทำอะไรมีอำนาจต่อกรในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็คือเวลาที่เราพูดคุยแล้วเราจะรู้สึกสบายเราจะโล่งและเราก็จะได้คำตอบในอนาคตเราก็จะเปิดไพ่นะคะตอนนี้จาก990 บาทหรือ599 บาทนะคะ30 นาทีโทรผ่านไลน์ไม่เปิดกล้อง ส่วน990 บาทปกติ30 นาทีเราได้คุย1ชั่วโมงนะคะอันนี้ทำให้เรารู้สึกสบายใจมีเพื่อนมีที่ปรึกษาหรือได้คำตอบอะไรบางอย่างนะคะ กฎกติกาของทางช่องนะคะ เรามีเบอร์บัญชีไว้ให้นะคะโอนยอดกดที่ลิงก์ไลน์ส่งสลิปเราจะรีบให้คิวถ้าคุณยังไม่ได้โอนยอดแล้วมาถามคิวนะคะมีอย่างเดียวคือหมอบล็อกทิ้งนะคะอันนี้กฎกติกาของทางช่อง ส่วนถ้าใครที่นะคะยังไม่ได้ตัดสินใจก็คือเราฟังคลิปฟรีในช่อง ไม่ว่าคลิปนี้นะคะจะ เล่นมาตั้งแต่ประมาณนะอัปโหลดนะ 5 ปีที่แล้ว คุณสามารถเข้าไปในช่อง playlist นะคะ Pick a Deck Pick a Card Random คุณสามารถไปฟังได้นะบางครั้งเราอาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่างนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อยู่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ